ฉันก็ขับได้เหมือนซีเจนั่นแหละพวกฉันก็บอกนายแล้วไง
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างพวก
นี่นายกำลังพูดอะไรเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าวะ
ว่าไงไอ้น้อง
ฉันพูดว่าฝั่งตะวันออกทำให้แกขับรถเหมือนคนบ้าไงเจ้าโง่นายขับรถไม่เก่งเลยเพื่อนแถมชนมั่วอีกต่างหากตลอดเลยซีเจขับมานี่ซีเจขับไปนั่นบ้าชิบหายเลย
เอ๊ะจะทำให้มันยุ่งยากทำไมวะ
ฉันไม่ได้ดูถูกนายนะเพื่อนแต่นายเนี่ยขับรถโคตรกากเลยเออขอบใจมากว่ะเพื่อนไม่สิไม่
ก็นายยิงปืนแม่นไงพวก
นี่นายพูดจริงใช่ไหม
นายก็ยิงปืนนั่นแหละถูกแล้ว
ฮะ
ไปโชว์ให้ซีเจดูหน่อยสิ
เฮ้ยนายรู้ไหม นายพูดถูกใช่ซีเจ นายขับรถเหมือนเดิมนั่นแหละพวกเวนเอ้ยไอ้บ้านี่มันกวนประสาทจริงๆ พระเจ้าช่วย cutscene ผม โอ้ย แน่ใจเหรือว่าจะแต่งตัวแบบเนี้ยซีเจ กูว่ามึงไปเปลี่ยนดีกว่าไหมมันรกเกินไปอ่ะเพื่อนจะหมวกก็หมวกเถอะจะผ้าปิดจมูกมึงก็ผ้าปิดจมูกเถอะ ไป เดี๋ยว ขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะพี่ ผมไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> ผมไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะขอเปลี่ยนแป๊บเดียว เปลี่ยนออกเปลี่ยนออกโอ้ไม่ไหว มันดูรกเกินน่ะ เอาอะไรออกก่อนวะ remove item โอเค remove item remove อะไร remove ผ้าออกแล้วกันอ่ะ มันต้องอย่างนี้ โอเค ผมได้ชุดที่ต้องการแล้วครับ ผมได้เซตที่ต้องการแล้วบางทีอ่ะ ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวมึงกลับมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เอาเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ย remove item กดเข้าไปแล้วก็ ไปที่ ผ้าโพกหัวแล้วก็เอาผ้าโพกหัวออก เสร็จปุ๊บ เราก็ อ๋อเราก็ยืนยันไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ยืนยัน นะออก โอเค โอเคไปหาพี่เราครับพี่เรารออยู่ข้างนอกนู่นน่ะ เอาเดี๋ยวนะ กูจะเดินทะลุมาทำไมห้องนี้เนี่ยลงไปข้างล่าง โอเคนู่นน่ะรอกันจนเช้า <laughs> ขอโทษครับ ที่ให้รอ แล้วนี่พวกเราจะไปไหนกันโรลินไฮ ถิ่นของพวกบัลลาดน่ะ
Where we going, homie?
เราจะไปทำ
Rolling Heights, Ballas country.
อะไรขับรถ เล่นเหรอรู้อะไรไหมเพื่อน
Do us a little drive-by, huh?
เอาจริงๆเลยนะ
You know something, Outback? You are chauffeur for this little gig.
นายก็เป็นแค่คนขับรถตัวเล็กๆก็แค่นั้นแหละ
Come on. G, thanks, G.
ขอบใจมากที่ บอกแค่
Just don't drive like no fool.
อย่าขับรถแบบโง่ๆก็พอ เราจะไปไล่เก็บชาวแก๊งครับ ใกล้ถึงแล้ว
เอาละถึงถิ่นพวกบัลลาดแล้ว พร้อมจะลุยกันหรือยัง ฉันพร้อมจะลุยมานานแล้วเอานายแค่ขับรถไป เดี๋ยวพวกเราจัดการยิงเอง
ฟังนะเพื่อนอย่าขับ
โง่ๆพาพวกเราไปติดบนต้นไม้หรืออะไรเข้าล่ะ ใช่ ถ้ารถเราหยุด เราได้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงกันทั้งหมดแน่
ได้เลยครับได้เลย
เราเก็บพวกมันได้แล้วซีเจไปล่าพวกมันเพิ่มอีก
นู่นครับ ชาวแก๊งเพียบเลย
มันง่ายเกินไป ไประเบิดพวกโง่ๆบัลลาดกันดีกว่า
จุดหนึ่งอยู่ไหน อ๋อนี่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่เอง
รออะไรอยู่ซีเจรีบหาพวกบัลลาดเราจะได้สอยหัวพวกมันอีก
เอาหมดแล้วเหรอ มึงลงมาสิเพื่อนมึงขึ้นไปยืนบนหลังคารถกูทำไม
บ้าเอ้ยซีเจพาพวกเราออกไปจากที่นี่
<laughs> ดูไอ้บ้านี่มันทำครับ
เพื่อนฉันบอกว่านายเป็นมือปืนหรือคนขับรถกันแน่เนี่ย
อยู่ข้างล่างนู่นอยู่ข้างล่างนู่น
ชนมันเลยเข้าชนแม่งเลย
เอาติด2ดาวเหรอ แล้วไปไหนล่ะครับคราวเนี้ยผมติด 2ดาวอ่ะ
บ้าเอ้ยซีเจพาพวกเราออกไปจากที่นี่
เข้าร้านพ่นสีครับ เดี๋ยวไปร้านพ่นสีไปร้านพ่นสี อยู่ไกลไหมเนี่ยร้านพ่นสีเนี่ย อยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล เพียบเลย มาแล้วครับ2 คันแล้วรถตำรวจ แต่ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ <laughs> ไม่ได้ยากขนาดนั้นไป ไกลเหมือนกันนะเนี่ยร้านพ่นสีเนี่ย ฮะ เอ้าอยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆก็เสียหลัก ตรงไหนอ๋อนู่นอยู่ ตรงข้ามกับร้าน คักกินเบลครับ เอาเดี๋ยวนะ นึกว่าจะเข้าให้ต้องเข้าเองเหรอ
ครบเรากลับมาแล้วพวก
กลับบ้านครับ
ใช่ครบเรากลับมาแล้ว
อ๋อมันต้องรอดาว
ใช่แล้วพวกมันกำลังเสียหลักนะพวก
มันต้องรอให้ดาวหายก่อนครับมันถึงจะบอกให้เรากลับบ้าน <laughs>
ฉันตกใจเลยว่าที่นายไม่ได้ฆ่าใครสักคนซีเจ
ไป ดาวหายแล้วกลับบ้านกัน
ฉันขอเช็คให้แน่ใจสักหน่อยนะว่าฉันตายหรือยังเนี่ย
เอาพวกนี้ไปส่งก่อนครับส่งที่บ้านก่อน
เอ๊ะเขาอย่าไปสนใจมันเลยวันนี้นายทำได้ดีแล้ว
ตะกี้มากันกี่คนนะ รวมเราด้วย3คนใช่ไหม แล้วไอ้อ้วนอยู่ไหนอะ ไอ้อ้วนไม่มาด้วย
ตอนนี้พวกประหลาดก็รู้แล้วว่านายกลับมาแล้ว หลังจากนี้ระวังตัวด้วยซีเจ ได้ฉันเข้าใจแล้ว ไว้เจอกัน เอาเงินนี่ไปซื้อเบียร์กินนะเพื่อน
อ๋อผมไม่เห็นไอ้อ้วนครับโทษทีไอ้อ้วนมันก็อยู่ในรถนี่หว่า
ไว้เจอกัน
เป็นไงครับ เท่ไหมครับ นี่แหละคือเซตที่ผมจัดมา ลงตัวที่สุดแล้วลงตัวมากเลยชุดเนี้ย เนี่ย รอเลยไม่ร้อนด้วยเพราะมีหมวก โอเคเดี๋ยวผมจะแวะไปที่บ้านไอ้อ้วนก่อนครับไปรับ quest ไอ้อ้วนก่อน ก่อนที่จะปิด part เดี๋ยวไปทำภารกิจของไอ้อ้วนก่อน ใครนะบิ๊กสโมกเรียกแต่มันไอ้อ้วนครับ นิสัยไม่ดีเลยไปเรียกเขาอ้วนนะ ไปที่บ้านบิ๊กสโมกครับ เกี่ยวนะบ้านบิ๊กสโมกอ๋อข้ามทางรถไฟไป ตรงไปตรงไป ข้ามทางรถไฟข้ามไปข้ามทางรถไฟแล้วก็ตรงไปตรงไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ ผมจำได้ละ ชนทีประตูเปิด โอเคลง ไหนภารกิจอะไรเพื่อนจะให้กูไปทำอะไรเนี่ย กูพร้อมแล้วเนี่ยกูมีชุดใหม่แล้ว
ใช่นายก็รู้ว่าเจฟฟี่เคยคบกับนางแพทย์สยานั่นน่ะเมื่อประมาณ3 ปีก่อนใช่ไหมใช่ <laughs> ฉันรู้ หวัดดีทุกคน ว่าไงซีเจ
ว่าไงไอ้น้อง
ไงเพื่อน นายอยากไปคุกกันไหม
อะไรนะ
<laughs>
พวกเราจะไปรับเจฟฟี่นะเขาจะออกมาวันนี้แหละนายจะไปรับด้วยกันไหม
ได้เลย ไปสิ
ว่าแต่ไอ้หมอนั่นไปทำอะไรถึงได้ไปอยู่ในนั้นเนี่ย
เรื่องนั้นเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกัน ไปกันเถอะ เราสายแล้ว ดีใจที่นายมาได้นะ ไอ้น้องชาย ฉันขอโทษนะ ที่บางทีฉันก็พูดไม่ดีกับนายไป ไม่เป็นไรหรอกนะเอ๊ะมันไม่ใช่เจฟฟรีย์คนเดิมอีกต่อไปแล้วนะ มันคือ OG Lock อะ OG Lock เหรอ ใช่ ตอนนี้มันเป็นชาวแก๊งเต็มตัวแล้วอะ เข้าใจแล้ว แล้วมันไปสร้างวีรกรรมอะไร ถึงได้ไปนอนอยู่ในคุกอย่างนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้โดนโยนเข้าไปข้างในนั่นแหละ ขับรถไม่ปลอดภัย จอดผิดที่หรืออะไรสักอย่างไอ้เนี่ยมันงี่เง่าสุดๆเลย
ไปรับเพื่อนเราออกจากคุกครับเอ้ยไม่ใช่ เพื่อนเราออกจากคุกเราต้องไปรับเพื่อนกลับบ้านครับ ตามนั้นแหละ ถึงแล้วครับ รับที่ไหนนะ ปกติเขาปล่อยคนที่ไหนครับ มันคืออะไรครับ สถานที่ตรงนี้ ที่ศาลเหรอ หรือที่คุก หรือที่สน.หรือยังไง เอาโอเค ไม่เป็นไร เข้าไป ไม่รู้ครับ ช่างมัน
เอ้ไอ้โง่นั่นมาโน่นแล้วอ่ะ พระเจ้า ดูไอ้บ้านั่นสิพวก ทำตัวเหมือนคนเถื่อนจริงๆ คิดว่าตัวเองแม่งเก๋ามากเลย ฉันรู้ว่าเจ้าโง่นั่นมันไม่ใช่นักเลงตัวจริงหรอก เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับนายวะเจฟฟรีย์
เฮ้ยพวกนี่คือ OG Rock นะเพื่อน OG Rock อะ
โอเค ฉันผิดเอง ฉันขอโทษ เป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อน
แล้วนายคิดว่ามันเป็นยังไงล่ะเพื่อน ฮะ
เฮ้ใจเย็นพวก ตอนนี้นายอยากทำอะไรอ่ะ
ฉันอยากไปฆ่าพวกชอว่ะเพื่อน มันเคยหลอกฉันว่ะเพื่อน
เฮ้เจฟฟี่ ฉันคิดว่านายอยากจะไป โรงเรียนนะ
พวกแกขำเชียอะไรเนี่ย ไอ้พวกเชียนั่นมันขโมยเพลงของฉันไป มันอยู่ใน East Forest เฮ้ย พาฉันไปหน่อยสิเพื่อน
แล้วทำไมแกไม่ขึ้นไปคุยกันบนรถล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย นายเป็นอิสระแล้วนี่ แล้วนายมีแผนยังไงหลังจากนี้ล่ะ
เพื่อน ฉันยังไม่ได้เป็นอิสระเลยมีเจ้าหน้าที่ทันบนคอยตามฉันอยู่อ่ะ แม่งเอ้ยไอ้พวกเวรนั่นก็พยายามพาฉันกลับไป
นายพูดถูก
แต่มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ ฉันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสะอาดอ่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาสู่โลกแล้วสินะ
ไม่เลยแค่หลุดจากยุคหินล่ะ แล้วมาสู่จุดสูงสุดนะ มันจะไปทวงของครับ เราน่าจะต้องช่วยไอ้เนี่ย ไปทวงของแน่แหละ ดูท่าละไปเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมอยู่ไกลจังเลยวะ เอ้า โดนตัดหน้าอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย มันเลี้ยวไหนได้บ้างเนี่ย เลี้ยวตรงนี้ได้ไหมซ้าย โอเค แล้วก็ขวาข้างหน้า มันโดนขโมยผลงานเพลงไปครับ เราต้องไปช่วยมันทวงกลับมา เฮ้ยเพื่อนที่นี่แหละ
ถึงละ ที่นี่มันถิ่นของพวกวากอสไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่สนใจแม่งหรอก ตอนนี้ฉันเป็นชาวแก๊งแล้ว
ไม่เอานะปล่อยให้ล็อกจัดการกับพ่อยอดนักรักเถอะ เอ๊ะเดี๋ยวฉันไปกับเจฟเอง ฉันหมายถึงล็อกนะโอเค เยี่ยมเลย ฉันจะไปรอนายที่ด้านหลังเนี่ย
ขึ้นไปกดกิ่งประตูหน้าบ้านมันครับ ไป
เฟรดดี้ไอเวนเอ้ยฉันมาหาแกแล้วอะ
เฮ้ล็อกใจเย็นๆ
เจฟฟรีย์แกคิดผิดแล้วพวกแกมันก็แค่ไอ้ขี้คุกฉันมีสาวๆเต็มไปหมดข้างนอกนั่นแหละฉันไม่ต้องการแกแล้วนะเฮ้ยเพื่อนอย่าไปสนใจมันซีเจฉันไม่รู้ว่ามันพูดเรื่องอะไร เฮ้ยแกคืนเพลงฉันมาเดี๋ยวนี้นะไอหัวขโมยตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วนะเว้ยนายทำสบู่หล่นเหรอหวานใจ ฉันไม่รู้อะไรเลยเรื่องเพลงนั่นน่ะเฮ้ยเพื่อนไอเชี่ยนั่นมันกำลังจะหนีไปแล้วอะ
เฮ้ยล็อกกลับมาก่อนไอ้มืดเอ้ยนี่แกกำลังจะทำบ้าอะไรวะ จะบ้าไปใหญ่แล้ว
ถอยไปซีเจฉันจะปกป้องศักดิ์ศรีของฉัน
ได้เลยเจ้านาย ยิงให้มันแม่นด้วยอ่ะ
มาจับฉันสิมาจับฉันเลย
เดี๋ยวขับให้ ไม่น่าเลยความลับรั่วหมดเลยอุ้ยเขารู้กันหมดว่าเป็นคู่ขากันไอ้บ้า อ๋อ อ๋อเข้าไหนเนี่ยเลี้ยวไหนเนี่ยโอเคเห็นนะหลังไวๆ ไม่ต้องรีบครับขับไปเรื่อยๆแหละแต่ต้องขับตามให้มันทันด้วยนะ ไม่ต้องรีบหรอกเดี๋ยวมันก็จอดรอเรา นู่นครับมันรอเราอยู่นู่นน่ะ
ฉันชักจะหมดความอดทนแล้วนะ
แค่ตามให้มันทันก็พอ ไม่ต้องไปรีบตามมันเพราะถ้าเสียหลักเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิมครับเดี๋ยวจะไม่ผ่านเนาะ ขึ้นไหนวะเพื่อนขึ้นตรงนี้เหรอ โอเคขึ้นไปครับตามมันไป นั่นแหละ
ฉันชอบเร็วๆไม่ชอบอะไรช้าๆ
เดี๋ยวมันก็จอดครับขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงจุดที่มันจอดมันก็จอด แต่ตอนนี้อย่าเสียหลักครับ โอเค โอเคแล้วมึงไม่เลี้ยวล่ะเพื่อน นี่ผมตั้งค่าให้ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยแต่มันก็ไม่เลี้ยวครับขึ้นรถขึ้นรถเพื่อนตัวเตี้ย ปุ่มกูมันไม่เลี้ยวให้อ่ะ
ฉันคิดว่าเธอจะกระตือรือร้นกว่านี้ซะอีกนะ
อยู่ไหนแล้ววะ มันยังรอเราอยู่ปะเนี่ย โอเคขึ้นไปครับ ข้างบนนู่นแหละนู่นนู่นเห็นหลังไวๆยังรอเราอยู่ครับ อยู่ไหนเลี้ยวไหนครับเลี้ยวไหนโอ้นู่นนู่นนู่นเลี้ยวซ้ายไปแล้ว ตามไป ตามไปตามไป ตามไปเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยชีวิต คือการขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ลำบากมาก แกมันขึ้นตรงนี้เมื่อกี้ มันขึ้นมาตรงนี้ไปตามมันไป สะกิดนิดสะกิดหน่อยไม่ได้ เฮ้ย ถึงกับหมุนติ้วเลยทีเดียว มาเห็นหลังไวๆครับ ยังไงก็ทันยังไงก็ทัน ต้องไปยิงมันครับยิงทำไม ยิงทำไมให้เปลือง เดี๋ยวน้ำมันมันก็หมดอ่ะเดี๋ยวมันก็จอด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ารูนี้มันเข้ารูนี้
เจฟ ไอ้ขี้ขลาด
ไม่ต้องเรียกกูตามอยู่แล้วล่ะเพื่อนขึ้นไป ไป เอ้าชน เสา ไปไหน ไปไหนเพื่อนมึงไปไหน
Jeffrey.
ไม่ต้องเรียกกูหรอก โอเคมันลงในหลุม ไปขับตามขับตามมันไป อ๋อเหินเหินมีเหินเหิน ไปเป็นการขับตามแบบชิวๆครับ ชิวมากเลย นี่ นั่นแหละ กูไม่รีบอ่ะเพื่อน กูไม่รีบยังไงมึงก็ไม่รอดอ่ะ กูดูไพ่ยิปซีมาแล้ว เขาบอกว่ามึงไม่รอดหรอก
นายรู้ว่าฉันรักความตื่นเต้นนะโดยเฉพาะตอนถูกไล่ล่าเนี่ย
ไกลจังเลยครับเป็นการไล่ล่าที่ยาวนานมาก
ที่รัก ที่รักก้นสวย
แล้วมึงจอดทำไมกูไม่หลงหรอกนะ มันกลัวเราหลงครับมันจอดรอ ไป เฮ้ยเดี๋ยวชนรั้วชนรั้ว ไปตรงไป ไหนเห็นไหมมันจอดรอเราอีกอะ
แสดงความพยายามให้มากกว่านี้หน่อยสิที่รัก
เราก็ชนจักรยานหมุนติ้วเลย เฮ้ยชีวิต สะกิดนิดสะกิดหน่อยไม่ได้ครับบอบบางอ่อนโยนเหลือเกิน ลงลงลง แล้วก็เลี้ยวซ้าย ตามทางรถไฟครับ ตามมันไป โอ้ทางรถไฟสวยมากครับ อยากเสพบรรยากาศนานๆ เอาถึงแล้วเหรอเพื่อน
หนุ่มเขาหักอกฉันน่ะช่วยจับมันไว้ทีฉันจะฆ่าไอ้เวรนั่นน่ะตูดของนายเป็นของฉันโอ้ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นซีเจช่วยด้วย
มึงถึงแล้วเหรอ ซีเจลงไปช่วยมันซีเจมึงลงรถ เอาแก๊งม่วงมึงมาแจมเหรอ เอาของขึ้นมา จัดไป
นายไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นซีเจ
<laughs> นายเหงาใช่ไหมล็อกเฮ้ยฉันชอบหนวดที่สวยงามของฉันอยู่นะ
ฉันเหมือนคนจริงแม่งไม่เหมือนแกหรอกไอ้คนปลิ้นปล้อน
ไม่เอาน่าชาวแก๊งกลับถิ่นโครบของเรากัน
ไม่ละฉันต้องไปลงชื่อเพื่อทำงานก่อนน่ะ
นายอยากได้คนพาไปไหมล่ะ
แน่นอนน่ะไปกันเถอะ พาฉันไปที่ร้านเบอร์เกอร์แถวหาดเวโรนานะ
จัดให้ครับเจ้านาย
เพราะว่าฉันสนใจในความสะอาดน่ะฉันเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญด้านความสะอาดเลยนะ
ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะพวกดูนายสิตอนเนี้ยทั้งกล้ามและก็รูปร่างนาย
เพื่อนฉันเพิ่งจะอายุ17ต้นๆเองนะ
จากนี้นายต้องหัดใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบ้างนะ
ก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแต่ตอนเนี้ยฉันบรรลุแล้ว
เราติดดาวกันอยู่นะเพื่อน
ใช่ฉันคิดว่านี่แหละคือชาวแก๊ง
มึงไม่รีบเลยเหรอ เราติดดาวกันอยู่นะ1ดาวกันเนี่ยเห็นไหม คือรถ กูจะไปส่ง ขอยืมหน่อยลูกพี่แป๊บเดียว <laughs> ไปส่งเพื่อนก่อนไม่มีรถไป ไปส่งเพื่อนครับติดดาว ติดดาวด้วยเนี่ย ไม่มีร้านพ่นสีเหรอแถวเนี้ยฮะ ไออะไรนะ เจฟเหรอ OG Rock OG Rock เหรอ อ๋อไม่ใช่ OG Lock ครับไม่ใช่ OG Rock ใช่ไหม โอเคช่างมันเถอะครับตามนั้นแหละไปส่งมัน มึงทีแรกกูนึกว่ามึงจะเป็นฝ่ายรุกที่ไหนได้มึงเป็นฝ่ายรับเหรอเพื่อนฮะ ก็ไม่ว่ากันครับ ความชอบของเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เรามาถูกทางไหมเนี่ยเราต้องลงไปวิ่งเส้นข้างล่างไหมฮะ ไม่รู้ขับตรงไปครับเดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละมั้ง โอ้สวัสดีครับแก๊ปแมน โอ้แก๊ปแมนเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ย ไกลจริงครับ ไกลอยู่ไกลอยู่ มันไปทำงานที่ไหนนะ มันไป ทำงานอะไรนะ มันไปทำงานแบบได้ตังค์หรือว่ามันไป เขาเรียกว่าไปอะไรไปบำเพ็ญประโยชน์ปะ มันไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการไปทำความสะอาดให้ร้านคลักกินเบลป่ะครับ หรือคนละที่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย นี่ขนาดปุ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยยังกดไม่ค่อยติดเลย ไม่ใช่ร้านคลักกิ้ง ไม่ใช่ร้านคลักกิ้งเบลครับ เป็นร้านเบอร์เกอร์ช็อต อ๋อโอเคแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันปะคลักกิ้นอยู่ตรงนู้นเลยมาแล้ว ไอ้เพื่อนกูมาส่งแล้วลงไป มึงจะทำงานใช่ไหม สายนิดสายหน่อยเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง แต่เขาจะหักตังค์มึงอะ ตรงนี้คืออะไรครับ ทำไมยืนนิ่งกันจังเลย สามารถซื้อได้ใช่ไหม
What does sir desire?
อ๋อ โอ เค2 เหรียญ
Hope we see you again, sir.
พอ
Hope we see you again, sir.
ออก อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวว่าแต่เลือดมันเพิ่มปะเดี๋ยวอีกทีดูอีกที
I'm proud to welcome you to Burger Shot.
อีก2เหรียญ
Please enjoy your meal.
อ๋อกินแล้วเลือดเพิ่มโอเคเต็มแล้วเอาอีกทีนึง
Have a wonderful day.
แถมให้
Have a wonderful day.
เติมเลือดครับ ไปออกไป แล้วไปไหนต่อ หรือว่าจบเรียบร้อยแล้ว หรือว่ายังไม่ถึง <laughs> ไอ้บ้าไอ้มันยังไม่ถึงหรือเปล่า นู่นมันต้องอยู่ฝั่งนู้น ไอ้บ้าพนักงานมันจะเข้าหน้าร้านไม่ได้ มันต้องเข้าหลังร้าน กูก็ไม่น่าพลาดกับเรื่องเล็กๆแค่นี้เลยนะ จะส่งพนักงานน่ะ มันต้องไปเข้าหลังร้านเว้ย จะเข้าหน้าร้านไม่ได้ หน้าร้านให้ลูกค้าก็เข้า
ขอบใจมากที่ขับรถมาส่งนะซีเจ
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
อย่าทำตัวห่างเหินกันล่ะไอ้บ้าเอ้
Yeah, for sure. I see you around.
ย
ประมาณ1/4 ปอนด์น่ะ
Like a quarter pound. Later.
โอเคครับ ภารกิจเสร็จสิ้น respect บวกครับ respect คืออะไรนะ ค่าความเทพใช่ไหม ค่าความเทพ ปิดพาร์ทกัน ตรงไหนดี วิวข้างล่างดีกว่าครับ วิวข้างล่างเนี่ย นี่ มุมเนี้ย ผมเรานึกถึงปั๊มน้ำมัน บางที่ครับ วิวสวยมากเลย โอ้โห สวยมากครับ เวลา6โมงเนี่ย เวลา6โมงของตรงเนี้ย โอ้โห ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คนละที2ที ผมจะขอบคุณมากๆเลย อ่ะ กดไลค์แค่ทีเดียวนะครับ ส่วนกดแชร์จะกดกี่ทีก็ ตามใจชอบเลยครับ จะกดเป็นร้อยๆที ไปร้อยๆทีก็ เชิญครับ แต่กดไลค์ขอทีเดียวครับ กดไลค์ทีเดียวพอครับ <laughs> เพราะถ้าไลค์2ทีมันจะกลายเป็น0ครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันครับ ขอบคุณมากจริง สำหรับ part นี้ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อุ้ย ยันเช้าเลยทีเดียว